A thin man. Richard is a light eater. He doesn't eat much. He isn't a heavy eater. He eats a light breakfast, a light lunch, and a light dinner. Richard is not fat. He is thin. He will always be thin because he is a light eater. He eats a bowl of cereal for breakfast. He eats a bowl of cereal with milk. He eats a sandwich for lunch. Sometimes it's a fish sandwich. He likes fish. He eats rice and vegetables for dinner. All he eats for dinner is rice and vegetables. He will never get fat. ค่ะ คราวนี้ก็มาถึงการแปลแล้วนะคะ เขาบอกว่า a thin man. Thin ก็คือผอมนะคะ man ก็คือคนผู้ชายนะคะ แต่เราจะแปลก็แปลว่า คนผอมคนหนึ่งหรือผู้ชายผอมคนหนึ่งก็ได้นะคะ ตัวละครในเรื่องนี้นะคะ เขาชื่อว่า Richard นะคะ Richard นะคะ ไม่ใช่ว่า Richard นะคะ Richard is a light eater. Richard เป็นคนที่กินน้อยนะคะ He doesn't eat much. เขากินไม่เยอะนะคะ He isn't a heavy eater. เขาไม่ใช่คนที่กินเยอะ ไม่ได้คนที่กินมากนะคะ He eats a light breakfast, a light lunch, and a light dinner. เขากินอาหารเช้าน้อยนะคะ กลางวันก็น้อย มื้อเย็นก็น้อยนะคะ Richard is not fat. เขา Richard ไม่ใช่คนอ้วนนะคะ He is thin. เขาเป็นคนผอมนะคะ He will always be thin. เขาจะเป็นคนผอมแบบนี้แหละไปตลอดนะคะ Because he is a light eater. เพราะว่าเขาเป็นคนที่กินน้อยนั่นเองนะคะ He eats a bowl of cereal for breakfast. เขากินซีเรียลเนี่ยเป็นอาหารมื้อเช้านะคะ ถ้วยหนึ่งนะคะ He eats a bowl of cereal with milk. เขากินซีเรียลเนี่ยกับนมนะคะ He eats a sandwich for lunch. เขากินแซนด์วิชนะคะ เป็นมื้อกลางวันนะคะ Sometimes it's a fish sandwich. บางครั้งเนี่ยก็จะเป็นแซนด์วิชปลานะคะ He likes fish. เขาชอบกินปลา He eats rice and vegetables for dinner. เขากินข้าวกับผักนะคะ เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ All he eats for dinner is rice and vegetables. มื้อเย็นก็กินแค่ข้าวกับผักเท่านั้นเองนะคะ He will never get fat. เขาจะไม่มีวันอ้วนเป็นอันขาดเลยนะคะ อันนี้ก็จบการแปลสำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษด้วยตนเองนะคะ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ พูดบ่อยๆ ก็จะค่อยๆได้เองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ